อะไรวะ
ทำไมนายไม่ถอด ถ้านายไม่ถอด ก็ออกไปซะ ฉันจ้างนาย
ฮะ แค่ถอดกางเกงก็ผ่านแล้วเหรอครับ
นายสองคนใส่กางเกงแล้วออกไปซะ ถ้าจะโชว์อยู่แบบนั้นอ่ะ ฉันไม่ให้ใส่แล้วนะ เดี๋ยวค่ะ นายพิเศษกว่าทุกคนที่ฉันเคยเจอมา ยินดีที่ได้ร่วม งานกันนะคะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Far Fin Fun นะครับ ผมชื่ออาร์มนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อมิงนะครับ
อ่ะ เผื่อคุณมีอะไรสงสัยเนี่ยหรือว่าสอบถามถามผมได้เลยนะ ที่เนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัว
แล้วถ้าเกิดว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานแต่ว่ามันมันเกี่ยวกับคุณแอร์ล่ะครับ
อ๋อ เจ้านายของเราเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ที่ห้องสัมภาษณ์นะครับคือว่า คือ ผมอธิบายไม่ถูกอะครับ
คุณแอนเขาให้ถอดกางเกงใช่ไหม
ใช่ครับ นั่นมันห้องสัมภาษณ์นะครับไม่ใช่ม่านรูดซะหน่อยอยู่ดีๆก็ไม่ให้ผมถอดนะครับ
คุณ อยู่ที่เนี่ยก็เรื่องปกตินะ ผู้ชายทุกคนอ่ะก็ได้โชว์กันหมดแล้ว
ทุกคนเลยเหรอครับ
อ๋อ อย่าทำเป็นตกใจนี่คุณดูนี่ นี่คือตารางการเข้าพบคุณแอน เข้าพบแบบสองต่อสองนะแล้วก็ต้องเข้าทุกเดือน
แล้วแล้วทุกคนก็ยอมเนี่ยนะครับ ไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอ
มันก็เรื่องปกตินะ คุณคิดดูสิ คุณแอนอ่ะเขาใจป้ำจะตายให้โบนัสเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ ผมจะบอกอะไรให้ คุณแอนอ่ะ เด็ดนะคุณ
ผมมีภรรยาแล้วนะครับ
อืม คุณคิดดูสิผู้ชายในออฟฟิศเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีภรรยากันทั้งนั้น เอานะเดี๋ยวก็ชิน อืม
กลับมาแล้วจ้า
พี่มิ้ง ทำงานวันแรกเป็นไงบ้างคะ พี่มิ้ง นี่ หนูทำอาหารโปรดของพี่ไว้ด้วยนะคะ กินสิ
หวาน พี่ถามอะไรหน่อยสิ อันนี้อันนี้แค่สมมุตินะ
ค่ะ ว่าไง
คือว่า หวานจะทำยังไงถ้าเกิดว่าพี่ลาออกจากงานกระทันหันนะ
ลาออกจากงาน แค่วันแรกนี้นะคะ
แค่สมมตินะจ๊ะแค่สมมติจ้ะ
อ๋อ ก็แล้วไป แต่หนูว่าถ้าพี่ลาออกงานจริงอะเราสองคนลำบากแน่ค่ะ ลูกก็ใกล้จะคลอดแล้วด้วย ต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะคะพี่มิ้ง แต่ถึงยังไงถ้าพี่มิ้งจะลาออกจากงานจริงๆ หนูก็เข้าใจค่ะ พี่ก็คงมีเหตุผลแหละ
ขอบใจมากนะหวานที่เข้าใจพี่ คุณแอนครับผมขอลา
อ้าวมิ้ง ฉันมีเรื่องจะคุยกับนายอยู่พอดี
แต่คุณแอน ฟังเรื่องของผมก่อนสิครับ
ฉันมีข้อเสนอจะให้นาย นายเห็นตารางงานในปฏิทินแล้วใช่ไหม
แต่
ฉันจะยกเลิกนัดวันนี้ทั้งหมด แล้วเรามาใช้เวลาด้วยกัน ฉันจะพิจารณาเรื่องขึ้นตำแหน่งให้นาย
ผมไม่สนใจตำแหน่งครับผมจะมาลาออกผมไม่อยากทำงานร่วมเจ้านายโรคจิตอย่างคุณ
ใจเย็นก่อนสิ นายเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้แค่สองสามวัน คงจะยังไม่ชิน แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสก้าวหน้าของนายไม่ใช่เหรอ
ผมแต่งงานแล้วนะครับ
แล้วยังไงล่ะ ฉันได้ยินมาว่า เมียนายกำลังตั้งท้องอยู่ ลำพังเงินเดือนพนักงานอย่างนายเนี่ย คงไม่พอยาไส้หรอก จริงไหม
นี่คุณแอน คุณดูถูกผมเกินไปแล้วนะ
แล้วฉันจะคอยดู ว่าฉันดูถูก หรือว่าฉันดูผิด วันนี้เจอกันหกโมงนะจ๊ะ ว่าไงจ๊ะมิง
ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
แหมจะเขินไปทำไมล่ะ เรามาสนุกกันดีกว่า ถ้านายทำให้ฉันพอใจอะนะ เรื่องเลื่อนตำแหน่งอะก็อยู่ไม่ไกลหรอก
คุณแอนครับ อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
ทำไมล่ะ ฉันอุตส่าห์ยกเลิกนัดทั้งหมดก็เพื่อนายเลยนะ
คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอครับที่มายุ่งกับคนที่เขามีเมียอยู่แล้ว ผมรักเมียของผมมาก ผมไม่พิศวาสคนอย่างคุณหรอกนะ ใช่ครับ ถึงการเลื่อนตำแหน่งงานมันสำคัญก็จริงแต่มันเทียบกับชีวิตคู่ผมไม่ได้หรอกครับ
นี่นายคิดดีแล้วเหรอ ที่ปฏิเสธฉันเนี่ย ฉันสามารถทำลายหน้าที่การงานของนายได้เลยนะ ถ้านายไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่มีใครกล้ารับนายเข้าทำงานหรอก แบบเนี้ยยังจะกล้าปฏิเสธฉันอยู่ไหม
ใช่ครับ คุณจะทำอะไรก็เชิญเลยนะ ผมจะเลือกครอบครัวของผม ไม่ยอมทำเรื่องทุเรศทุเรศอะไรแบบนี้หรอก
ยินดีด้วยนะมิ้ง
ยินดีด้วยนะ นายผ่านการทดสอบรอบสุดท้าย
นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้นายตกใจ แต่ฉันจำเป็นต้องทดสอบพนักงานอย่างละเอียด โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญ
งั้นก็แปลว่าทุกอย่างคือบททดสอบเหรอครับรวมถึงปฏิทินนั้นด้วยนะ
ใช่แล้วมิ้ง รู้ไหม ว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำเพื่อนายนะ
ฉันนับถือนายจริงๆที่นายยึดมั่นคำพูดของตัวเอง และอะไรที่ไม่ถูกต้องนายก็กล้าจะปฏิเสธ นายเหมาะสมกับตำแหน่งนี้จริงๆ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีด้วยนะเพื่อน
จะทำให้เต็มที่ครับ